นายอันวาสาและสสปัตตานีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีเมื่อวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมานายจุรินทร์ลักษณวิศิษฎ์หัวหน้าพรรคได้ให้สัมภาษณ์พาดพิงถึงตนว่าได้รับแจ้งจากนายเดชอิศขาวทองรองหัวหน้าพรรคที่ดูแลภาคใต้ว่าได้แจ้งให้นายอันวาทราบแล้วว่าไม่ประสงค์ให้เข้าร่วมประชุมสสภาคใต้อีกเพราะการประชุมอาจจะมีการพูดถึงรายละเอียดพรรคที่เป็นภายในอาทิแนวทางการหาเสียงเลือกตั้งการกำหนดทิศทางการทำงานและเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้นายอันวาหาพรรคใหม่เข้าสังกัดได้ทันเวลาซึ่งตนคิดว่ายุติธรรมโดยจะไม่มีการขับออกจากพรรคในตอนนี้ส่วนเหตุผลว่าเป็นเพราะอะไรนั้นก็เป็นเรื่องที่ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วการอยู่ร่วมกันภายในพรรคก็ต้องมีวินัยและปฏิบัติตามมติพรรคมิฉะนั้นจะทำให้ส่วนรวมเสียหายขณะที่ในการทำงานร่วมกันก็ต้องเคารพความเห็นซึ่งกันและกันทั้งนี้พรรคประชาธิปัตย์ใช้วิธีการตามระบอบประชาธิปไตยในการพิจารณาเรื่องต่างๆเมื่อเสียงข้างมากภายในพรรคว่าอย่างไรก็ต้องปฏิบัติไปตามมตินั้น นายอันวายังกล่าวว่าตนเคยชี้แจงไปซ้ำแล้วซ้ำอีกแต่ก็คงจะฟังภาษาไทยไม่เข้าใจว่าเรื่องการปฏิบัติตามมติพรรคนั้นต้องไม่ฝืนความรู้สึกของประชาชนหรือพูดให้ชัดเจนเลยว่ามติพรรคคือมติของประชาชนจุดยืนต้องมีความชัดเจนและมั่นคงที่ผ่านมาจำได้ไหมว่าพรรคประชาธิปัตย์มีมติเรื่องมาตรา 44 ว่าควรจะเสนอสภาให้ตั้งคณะกรรมาธิการพิจารณาเรื่องนี้เข้าสภาและที่ประชุมสภาเห็นชอบแล้วแล้วถูกสั่งให้กลับมติโดยที่ไม่มีคำอธิบายใดๆอีกกรณีหนึ่งพรรคประชาธิปัตย์มีมติส่งอดีตสสวิลาศเข้าไปเป็นกรรมาธิการตรวจสอบปัญหาการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแต่ถามว่าได้ทำตามมติพรรคหรือไม่หากทำตามท่านสสวิลาศคงไม่ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยความไม่พอใจ ล่าสุดสดๆร้อนๆกรณีการแก้ไขพรบเลือกตั้งพรรคประชาธิปัตย์มีมติให้สนับสนุนการคำนวณหารด้วยร้อยตนเองก็สนับสนุนแต่ผลสุดท้ายมีการกลับมติของพรรคอีกกลับไปหารด้วย500ผู้บริหารพรรคประชาธิปัตย์พลิกกลับไปกลับมาเช่นนี้ยังจะมีหน้ามาอ้างว่าทุกคนต้องปฏิบัติตามมติพรรคสิ่งที่ผู้บริหารพรรคทำให้มติพรรคเป็นเช่นนี้เท่ากับไม่เห็นหัวประชาชนคิดว่าประชาชนโง่นักหรือ เลือกตั้งปี 62 จาก 161 ที่นั่งเหลือเพียง 52 ที่นั่งภาคใต้ซึ่งถือว่าเป็นเมืองหลวงของพรรคจาก 50 ที่นั่งเสียไป 28 ที่นั่งยังไม่มีสำนึกและที่สำคัญคือการอภิปรายไม่ไว้วางใจยังไม่ทันได้เปิดการประชุมสภาแต่นายจุรินทร์สั่งเป็นมติพรรคให้ยกมือก่อนฟังการอภิปรายอย่างนี้หรือครับมติของพรรคประชาธิปัตย์ที่นายจุรินทร์อ้างว่าจะต้องปฏิบัติตามมติพรรคมิฉะนั้นจะทำให้ส่วนรวมเสียหายด้วยเหตุนี้เมื่อส่งผู้สมัครผู้ว่ากทมจึงพ่ายแพ้อย่างขาดลอยเพราะไม่เห็นหัวประชาชนยังจะมีหน้ามาประกาศว่าทุกคนยังต้องทำตามมติพรรคอีกหรือดูผลโพลที่ออกมาแต่ละสำนักประชาธิปัตย์ตกต่ำสุดขีดในประวัติศาสตร์ของพรรคนอกจากนี้นายจุรินทร์ยังให้สัมภาษณ์ต่ออีกว่าผมไม่อยากพูดอะไรมากแต่ไม่ใช่เรื่องของการทิ้งพรรคหรือเลือดไหลออกแต่บางครั้งพรรคก็ต้องตัดสินใจอะไรที่เป็นปัญหาพรรคก็ต้องกล้าตัดสินใจเอาน้องออกไปเพื่อให้เลือดใหม่ได้มีโอกาสเข้ามาและสำหรับจังหวัดปัตตานีได้มีเลือดใหม่เข้ามาในพรรคประชาธิปัตย์แล้วและได้เดินหน้าลงพื้นที่หาเสียงเลือกตั้งหลายเดือนแล้วซึ่งได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดี นายอันวาร์กล่าวว่าฟังการสัมภาษณ์แล้วไม่น่าเชื่อว่าเป็นการสัมภาษณ์ของนายจุรินทร์ที่เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เพราะกว่า 20 ท่านที่ลาออกไปนั้นเป็นอดีตรัฐมนตรีหลายท่านที่เคยอยู่กับพรรคมานานกว่า 20-30 ปีแต่การจากไปของท่านเหล่านั้นอาจเป็นเพราะว่าไม่สามารถจะทนต่อพฤติกรรมทางการบริหารซึ่งสังคมไม่น่าจะรับได้เช่นเมื่อถูกกล่าวหาเรื่องทุจริตเรื่องหน้ากากอนามัยถึงกับออกอาการรีบตั้งรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ขึ้นมาสอบตนเองเพื่อฟอกขาวซึ่งคนปกติเขาจะไม่ทำกันส่วนเรื่องการทุจริตถุงมือยางก็ตั้งคนของตนเข้าไปเป็นประธานอคส.แล้วก็อ้างว่าตนเองไม่เกี่ยวเป็นเพียงบุรุษไปรษณีย์ไม่เคยรับผิดชอบในสิ่งใดๆทั้งสิ้น แม้กระทั่งการแต่งตั้งเลือดใหม่เข้ามาเป็นรองหัวหน้าพรรคทั้งๆที่สมาชิกหลายท่านทักท้วงถึงคุณสมบัติว่าไม่เหมาะสมเพราะมีคดีล่วงละเมิดทางเพศมาจากต่างประเทศแต่ก็ไม่รับฟังสุดท้ายเกิดเหตุเป็นข่าวอื้อฉาวและทำให้พรรคเสียหายเป็นอย่างมากแต่นายจุรินทร์ก็ไม่รับผิดชอบอีกจึงทำให้สมาชิกหลายท่านลาออกเพื่อกดดันให้นายจุรินทร์รับผิดชอบแต่ก็ไม่เป็นผลเนื่องจากความทนทานของนายจุรินทร์มีการที่พรรคประชาธิปัตย์มีหัวหน้าพรรคเช่นนี้จึงทำให้พรรคตกต่ำลงไปเรื่อยๆหรือไม่และเท่าที่ทราบขณะนี้ขั้วอำนาจในพรรคก็แตกแยกออกเป็น2ฝ่ายทำให้การทำงานที่เคยประสานกันในคำกล่าวที่ว่าเกษตรผลิตพาณิชย์ขายกำลังจะเปลี่ยนไปเป็นเกษตรจ่ายพาณิชย์เก็บเพราะฉะนั้นอย่าตกใจเมื่อใกล้เลือกตั้งจะมีคนลาออกมากกว่านี้ขอให้เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ